รอบเจ้าของเราเปโตคนนี้นี่เอง
เย้ มั่นใจไหมคะตอนนี้
เย้ มั่นใจครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยค่ะกับตัวช่วยช่วงราคาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดชัดๆเลย 40,000 ดีทีเดียว
โอ้โห ถือว่าเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ขนออกมาเลยครับหมื่นเลยนะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
บอกมาเลย
เท่าไหร่ดีคะ
630,000ครับ
630,000 บาทครับ นี่คือราคาทายของเปโตนะครับ คุณมีตัวช่วยช่วงราคา 40,000 แปลว่าราคาจริงเริ่มต้นจาก
ค่ะ
630,000 ไม่เกิน 670,000 เอาละครับมาช่วยกันเชียร์หน่อยเท่าไหร่บอกมา
มา
แจ็คพอตแตกไหม แจกไปเลยไหม เปโตคุณอยากเห็นราคาจริงหรือยัง
อยากครับ
อยากแล้วนะฮะเที่ยงพรสั่งมาฮะ
จัดไปเลยค่ะนะ
เลขที่ออก
ใช่ไหม
แตกเหรอ
ไปเลยครับเอาไปเลยครับไปเลยมา โอ้โห
โอ้
ไป
โอ้โห
เอาเลยเหรอ
โอ้
โอ้โห
โอ้ ได้แล้ว
รับไปคนเดียวครับ 645,575 บาท เปโตบอกอะไรกับพวกเราหน่อยดิฮะ
รู้สึกยังไงอยู่บ้างคะดีใจ
ตื่นเต้นดีใจมากครับ ไม่เคยได้อย่างนี้มาก่อน
เพราะฉะนั้นนะบอกเลยว่าลูกค้าทรูสมัครมาเล่นเกมนี้เดี๋ยวนี้เลยฮะ
แน่นอนนะคะไม่ยากอย่างที่คิดและแจกจริงขนาดนี้กดดอกจัน 4952999 นะคะหรือเพิ่มเป็นเพื่อนทางไลน์ได้ที่ @tparth ค่ะ
และบรรยากาศแห่งความสุขแบบนี้นะฮะหาดูได้ในแฟนเพจที่ชื่อเดียวกับรายการนะครับแล้วเรากลับมาเสมอทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี1 ทุ่มตรงนะฮะที่ช่อง24 True4U และนี่คือ The Price Is Right Thailand
ราคาพารวย
ว้าว
รับไปเลย
โอเค
ยินดีด้วยครับ
ครับ
คุณเก่งมากเก่งมากเลยพี่เก่งมาก